สวัสดีครับ อยู่กับผมจิบนช่อง Jee Channel นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับ อันนี้ วันนี้ก็จะมาให้ดูแก้วนะครับ อันนี้เป็นแก้วกาแฟนะครับ แก้ว สำหรับเก็บความร้อนนะครับ ใช้สำหรับชงกาแฟนะครับ นั่งดื่มนะครับ เล่นๆนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็ เป็นแก้วกาแฟที่ได้นะครับ สั่งซื้อมาจากออนไลน์นะครับ สั่งซื้อมาจากของเพื่อนๆนะครับ ที่โพสต์ขายใน Facebook นะ อันนี้ก็ช่วยอุดหนุนเพื่อนนะครับ ดีกว่าเราไปซื้อของ ที่อื่นนะครับเพื่อนขายแล้วก็ช่วยกันอุดหนุนนะครับ โอเคนะ อันนี้นะครับเมื่อซื้อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ วันนั้นนะครับที่สั่งมาก็สั่งมา2นะครับ2แก้วด้วยกันนะครับ2ลูกด้วยกันนะครับนะครับบรรจุกล่องนะครับเป็นแบบนี้นะ นะครับ ด้านข้างนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ แปลว่า แก้วกาแฟที่ดีที่สุดนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค กล่องประมาณนี้นะครับ1แถม1นะครับ ราคา100กว่าบาทนะครับ1แถม1นะครับนะครับ บรรจุมา โอเคครับ มีขวานะครับ แล้วก็มีที่จับนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่แกะแล้วนะครับ นะครับด้านหน้าก็จะมีตราของมันนะครับ อันนี้เป็นโลโก้ของอะไรนะครับ ผมไม่ทราบนะ แล้วก็ฝานะครับ ฝาของมันนะครับ ด้านบน สามารถที่จะเลื่อนนะครับ เลื่อนขยับเปิดปิดนะครับ มีช่องอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ลูกยางนะ เวลาเราชงกาแฟเก็บความร้อนนะครับใส่กาแฟลงไปนะ เราก็จะปิดขวานะครับ ซึ่งด้านข้างนะครับเป็นลูกยางนะครับ มันก็ กดลงไปนะครับ วิธีการปิดนะครับ กดลงไปให้แน่นนะครับ ช่วยเก็บความร้อนได้นะครับ ไม่นานก็คงจะสักระยะหนึ่งนะครับ ให้เราได้ทานกาแฟร้อนๆกัน โอเค เดี๋ยว ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะชงกาแฟนะครับ โอเคครับ ได้น้ำร้อนมานะครับ เดี๋ยวจะทำการชงกาแฟนะครับ อันนี้เป็นกาแฟดำนะครับ มีกาแฟดำอยู่ด้วยนะครับ ก็เอาน้ำร้อนมานะครับ เดี๋ยวจะชงแล้วก็ใส่แก้วนะครับ ทดลองนะครับ อันนี้รีวิวให้ดูนะครับ ก็ก่อนใช้นะครับ ล้างก่อนนะครับ อันนี้คือล้างแล้วนะครับ ลูกนี้ ล้างแล้วนะครับ โอเคครับ กาแฟนะครับ ก็แล้วแต่นะ ว่าใครชอบเข้ม ชอบอ่อนนะครับ แล้วก็น้ำตาล ตามเรื่องนะครับ ตามราวนะครับ กาแฟ2น้ำตาล3 เมื่อกี้นะครับกาแฟช้อนครึ่งนะครับแล้วก็น้ำตาลก็นิดหน่อยเนาะ โอเคเดี๋ยวมาชงกันนะครับ รีวิวให้ดูแก้วนะครับพร้อมกับชงกาแฟใส่ให้ดูนะครับอันนี้เป็นแก้ว กาแฟนะครับแก้วร้อนๆ กาแฟร้อนๆนะครับไม่ใช่แก้วร้อนๆเนาะ ดูครับ โอเคครับ เติมกาแฟลงไปครับนะครับก็ ไม่เยอะนะครับประมาณเกือบครึ่งนะครับ ดู ข้างกล่องนะครับ มีกาแฟดำนะครับ นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะทำกาแฟนะครับไว้ดื่มได้นะครับกรณีที่ดื่มไม่เร็วนะครับดื่มแบบเรื่อยๆนะครับก็ฝามันนะครับมีลูกยางนะครับปิด เก็บไว้ นะครับปิดเก็บไว้นะครับช่วยเก็บความร้อน ครับได้ระยะหนึ่งนะครับเวลาจะดื่มนะครับเราก็เปิดฝาดื่มนะครับที่ตัวแก้วเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะ รินลงใส่แก้วนะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็ นั่งดื่มกับเพื่อนๆนะครับมันก็เก็บความร้อนนะครับได้ โอเคนะครับ โอเคครับเป็นไงบ้างครับ สำหรับคลิปนี้นะครับหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับสวัสดีครับ